ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้ทำงานร่วมกันเต็มๆแบบนี้ ปกติเนี่ยกับน้องเนี่ยก็ทำงานกันมาร่วมงานกันมาหลายหลายหลายครั้งหลายครั้ง แต่ว่าครั้งนี้เป็นการเอ่อเชิญน้องมาร่วมรับเชิญในงานเพลงซิงเกิลใหม่ของของดาวอะค่ะค่ะ
สำหรับซิงเกิลนี้นี่ช้าหรือเร็วคะพี่
เอ่อที่น้องมารับเชิญในซิงเกิลนี้เป็นเพลงเร็วชื่อเพลงโสดได้เรื่องค่ะค่ะ
อ๋อแดนกระจายเลยไหมคะเมื่อสองคนมาเจอกันแบบนี้
ก็น้องคือคืออย่างดาวเนี่ยบอกออกตัวก่อนว่าดาวอาจจะเต้นไม่เก่งนะคะดาวเอาเสียงร้องสู้กับชุดสู้แต่ว่าน้องเนี่ยจะเต้นเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พยายามมองอยู่แต่ว่าเออนะก็เอาให้มันมีอะไรสีสันเราก็ร้องน้องก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้มันมีสีสันมากขึ้นแล้วก็อยากให้มีอะไรที่แปลกใหม่นะคะอืม
อืม
มีฉากหวือหวาด้วยไหมครับพี่ ดาว
มีฉากหวือหวา
เดี๋ยวต้องรอชมในมิวสิกวิดีโอค่ะ
เออ
ตอนนี้ก็
เชื่อ ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเราเราหวือหวาในที่นี้หมายความว่าต่างคนต่างหวือหวาเนาะไม่ได้หวือหวาร่วม
ค่ะ
ก็
ค่ะยังไง
อ๋อไม่ได้หัวเรื่อง
<laughs> ไม่ได้หวือหวาร่วม
ร่วมอะไรร่วมร่วมร่วมซีน
เพราะว่า ร่วมร่วมเฟรมเดียวกัน
อ่าร่วมซีนโอเค
ต่างคนต่างต่างหวือหวา
ค่ะ ค่ะ
เออจะมีจะมีฉากอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสองคนอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อืม
อันนี้คือคือตัวพี่ดาวเนี่ยไม่รู้อะไรเรื่องเลยต้องผู้กำกับกับกับน้องเขาเพราะว่าให้จะเป็นหน้าที่ของเขาเลยเพลงโสดได้เรื่องเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าจะมีฉากอะไรก็ต้องรอชมอะค่ะดาวก็ไม่รู้
จริงๆแล้วเราก็อยากให้ให้นำเสนอในเรื่องรูปแบบของความโสดนะคะโสดโสดยังไงโสดแล้วได้เรื่องแล้วก็อยากให้ให้เพลงนี้เป็นเพลงน่ารักน่ารักแบบแบบที่แตกต่างไปจากตัวตนของพี่ดาวที่เคยผ่านมาที่คนรู้จักพี่ดาวจะนึกถึงพี่ดาวจะต้องนึกถึงโชว์อลังการอะไรอย่างเงี้ยเพลงนี้อยากจะให้พี่ดาวเปลี่ยนไปเป็นแบบสบายๆบ้าง
ค่ะ ก็ ใช่ ค่ะ ก็คือในในในเนื้อเพลงเนี่ยตอนเราโสดเนี่ยไม่เห็นมีใครรู้เลยอะไรเงี้ยพอเรากุ๊กกิ๊กหรืออะไรขึ้นมาก็เป็นข่าวตอนโสดไม่มีใครรู้ตอนเจ้าชู้รู้ทั้งเมืองอะไรเงี้ยก็คือเลิศจนได้เรื่องแอบเคืองทุกคราวได้ฟังอะไรเงี้ยตอนโสดไม่มีใครเห็นเปลี่ยนแฟนหนสนใจจังประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องจะเข้ามาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยในช่วงแรปแล้วก็
ค่ะ คุยหรือบ่นก็ไม่รู้ในเรื่องในในใน
เอ่อบ่นว่าไม่รู้ข่าวใหญ่ในรอบปีมยุรีเจ้าชู้ตัวแม่อะไรเงี้ยก็ไล่ๆไปต้องฟังนะคะอืม
ต้องฟังค่ะ
ค่ะ
มันจะถูกโยงเข้ากับการเป็นข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เลยไหมคะกับการที่เรามาทำงานเพลงร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆแล้วจะบอกว่าเราสองคนต้องขออนุญาตเท้าความก่อนนะคะเราสองคนมีความสนิทสนมรักกันมากมาเป็นเวลายี่สิบ
ค่ะ ยี่สิบปีแล้วค่ะ
ยี่สิบปียี่สิบกว่าปีแล้วด้วยซ้ำนะคะแต่เพียงแต่ว่ามาการมาเป็นข่าวหรือว่าเป็นที่รู้จักกันในตอนนี้ว่าเราเอ่อสนิทสนมกันมากก็คือในช่วงนี้มันอาจจะมีเป็นโลกของโซเชียลมีการเผยแพร่แบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบว่าเป็นข่าวเป็นเขาเรียกว่าเป็นในโลกโซเชียลมันมันมันมีการแบ่งปันกันเยอะขึ้น
คือคือคืออย่างงี้ก็คือพี่ดาวใช่คือพี่ดาวเนี่ยเวลาทำงานเพลงเนี่ยพี่ดาวเหมือนทำเองเป็นอิสระใช่ไหมคะพี่ดาวพอมี Social Network มี ไอ จี มีเฟซบุ๊กมีเอ่อไทม์ไลน์ก็จะเอ่อจะโพสต์งานของตัวเองเพราะว่าเราไม่มีประชาสัมพันธ์ช่วยไม่มีสื่อช่วยไม่มีเอ่อ พี อาร์ อะไรเงี้ย ก็เป็น พีอาร์
สมัยก่อนสมัยก่อนมันไม่มีโซเชียลแบบนี้
ให้กับตัวเอง สมัย ใช่ แต่ว่าก็มี มี เอ่อ ทางบริษัทที่เราเคยอยู่ค่ายพอมาครั้งนี้เนี่ย
ใช่
มาทำเองอะไรเอง ก็เลยส่งเอง แล้วก็ได้เจอกัน ช่วงหลังได้เจอกันบ่อย
เจอกันทุกวัน เจอกันทุกวัน
ก่อนหน้านั้นก็เจอกัน เพียงแต่ว่ามันไม่มี ไม่มีโซเชียล โซเชียลที่
ใช่
ที่จะต้องโพสต์รูป โพสต์อะไรไปไหนมาไหน ไม่ ไม่ คนจะไม่ค่อยรู้ว่า เอ๊ะ เรารักกันแค่ไหน เราสนิทกันมานานหรือยัง มันไม่ได้บอกอะเนาะ เพราะว่าการ การอยู่ตรงนี้ การที่รักกันเนี่ย ไม่ได้ไปบอกว่าฉันสนิทกับปิ๋มนะ ไม่มีค่ะ จะไม่ ไม่ให้คนรู้เอง จนแบบ คือเราจะรู้กันสองคนกับน้องว่าบางครั้ง ไม่ใช่รักอย่างเดียว
ไม่ไม่ใช่เพราะเราสองคน คนที่อยู่ใกล้ชิดทุกคนก็จะทราบจะทราบอยู่แล้วว่าเรากินอยู่
มันอยู่ใกล้ชิดจะรู้ เพียงแต่ว่า ใช่ๆ
ว่าเราอยู่ด้วยกัน ว่าเรา
อือฮึ
ว่าเราสนิทสนมกันมาก
สนิท
อยู่รักกันมานานแล้วค่ะ
มันเหมือน มันเหมือนว่าเป็นครอบครัวกันจริง ๆ มันไม่ใช่ว่าอยู่ ๆ แบบว่ามาออกข่าวว่าอยากจะสร้างกระแสของ ของผลงานเพลง ก็ด้วยความที่เราโพสต์รูปบ่อยๆ ก็มีพี่สื่อคนนึงเขาถามยังไงไม่รู้สิคะ เราบอกอย่างเงี้ย ก็ ก็รักกันแหละ ก็เป็นรักกันมาร่วม ยี่สิบ ปี แล้วเป็นครอบครัวที่เราผูกพันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งหลังๆนี่เราก็โสด เขาก็โสด ดาวก็ได้มีโอกาสไปไหนมาไหนกับน้อง แล้วก็ ก็ได้นำงานเพลง เออ ก็เลย อืม ในเพลงนี้มันโสดได้เรื่อง เอาน้องก็โสดอยู่ เอามาร้องด้วยกันดีกว่า ดีกว่าแบบ เราเคย featuring กับนักร้องชายมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นน้องบ้าง เพราะว่าคือ คือเราเห็นความสามารถของน้องนอกจากเต้นแล้วน้องก็ยังร้องเพลงได้มาตั้งนานแล้วนี่ค่ะ ก็เลยดึงความสามารถของน้องมาอีก อีกอันนึงมาช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันเป็นเหมือนที่เป็นข่าวหรือเปล่าคะแบบว่าเป็นหญิงรักหญิงอะไรที่ออกข่าวไว้ ความสัมพันธ์นะคะ
เดี๋ยวก่อน ไอ้คำว่าหญิงรักหญิงเนี่ย มัน มันแบ่งได้หลายประเภท ประเภทหญิงรักหญิงของเราใช่
ค่ะ
เราจะตอบว่า เราตอบว่าหญิงรักหญิงใช่ แต่ในรูปแบบของ
ใช่
ของที่มันไม่ใช่ เอ่อ พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านไม่ใช่ชิงฉาบทัวร์
ก็คือการรักกันของเราสองคนไม่ใช่ต้องมา
ค่ะ
featuring เพราะมันเลยวัยแล้วมั้ง
ใช่
เลยวัยที่จะต้องบอกบอกว่ามาห้องน้ำนั่ง featuring คือ คือถ้าเดินกันถนนจะกอดกันอย่างเงี้ย จะหอมแก้มกันดาวทำได้ ดาวทำได้นะ คือไม่เคอะเขิน
คือมันเป็นเรื่องปกติของเราอยู่แล้วที่เราเจอกันเราก็กอดกัน
อืม ค่ะ
แยกจากกันเราก็กอดกันแล้วก็หอมกัน
อืม
มันเป็นเรื่องปกติที่เราสองคนทำปกติอยู่แล้ว
อืม อือฮึ
อย่างนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ
หญิงรักหญิงหรือเปล่า ตอนนี้ก็ต้องย้อนถาม
มัน มัน มันเป็นรักที่ ที่ครอบครัว เป็นครอบครัวมากกว่า มัน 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 มันเกินกว่าที่จะบอกว่าเป็น เอ่อ เลสเบี้ยนมารักกัน มันของเรา มัน มันเลยวัยนั้นแล้วอะ มันกลายเป็นวัยที่ต้องมาดูแลกันแล้วมั้ง เขามีแฟน มีโอกาสที่จะมีผู้ชายเข้ามา ก็ ก็ให้โอกาสน้องไป เราก็ช่วยกันดูอะไรเงี้ย ถ้าเราหรือพี่ดาวมีใครน้องก็ต้องช่วยกันดู แล้ววันหนึ่งถ้าเราไม่มีใครเอาแล้ว
แล้วยังไงต่อคะพี่
<laughs> ก็ ก็ต้องมาดูแลกันใช่ไหม
ไม่ ไม่จริงๆแล้ว ต่อสมมติ สมมติอันนี้พูดเราพูดกันนะคะ
เออ ค่ะ
ต่อให้เราวันนี้ วันนี้เราอาจจะพรุ่งนี้
ค่ะ
ต่างคนอาจจะอยาก อาจจะมีทางเดินของตัวเอง ไปเจอผู้ชายของ
ค่ะ
ที่ไป ไป ไปเจอทางของตัวเอง หรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราสองคนก็ยังจะอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแบบนี้ตลอดค่ะ
ค่ะ
แต่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของเลสเบี้ยนมากกว่าครับพี่
ก็
กระแสกระแส
มันมันคือ
แล้วแต่จะมอง
คือเรา เราบอกเลยค่ะ เราห้ามคนคิดไม่ได้ อันนี้ อันนี้เรา เรา เราด้วยความเคารพนะคะ เราไม่ได้ว่า เพราะว่ามัน มันเป็นแบบเนี้ย เราจะไปมองคนด้วยความที่เขาก็โสด เราก็โสด แล้วแบบเราแสดงออกแบบเนี้ย มันไปห้ามเขาคิดไม่ได้ อันเนี้ยนะคะ เราก็ไม่ว่าอะไร ก็ไม่เป็นไร
ถ้าจะให้ชัดเจนสถานะเพื่อนพี่น้องหรือยังไงคะพี่ดาว
ค่ะ
เป็นคนรักหรือยังไง
เอ่อ คนรักใช่
ครอบ คนรักแล้วก็
ใช่คนในครอบครัวใช่
คนรักที่ไม่ใช่แฟนอย่างเงี้ยเหรอ
แฟนเรายังไม่พูดดีกว่าไม่
คนรักที่เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ขออนุญาตดีกว่าเนาะ
คนรักที่ยัง ที่ยังแบบเราไม่ได้ featuring แบบนั้นน่ะค่ะ เป็นคนรักที่
ที่ห่วงใยที่ดูแลแบบพี่น้องอย่างเงี้ยเหรอคะ
ที่ ที่ห่วงใยที่ผูกพันที่รักแล้วอบอุ่น รักมี แล้วมีมีความเข้าใจทุกอย่าง
เข้าใจทุกอย่าง
คือเรื่องราวของความรักของดาวเนี่ย เขาจะรู้ทุกอย่าง ของเขาเราก็รู้ทุกอย่าง แต่เวลาเขา เราเศร้า เขาอยากได้อะไร เขารู้ เราจะรู้ไง ด้วยความ ความที่เราเป็น ผู้หญิงด้วยกัน เวลาแบบ อืม ปิ๋มอย่างงี้ เออ ใช่ พี่รู้ พี่เข้าใจ พี่เคยเป็นอารมณ์แบบนี้ นิสัยแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันจะเข้าใจ มองตามันก็มันก็รู้
มันมันจะอยู่กันแบบว่าเวลาสุขเราก็จะได้เจอกันเวลาทุกข์ต่างคน
ค่ะ ค่ะ
คือสมมุติว่าพี่เขาอยู่โรงพยาบาลก็จะเห็นกัน
อืม
พี่ปิ๋ม ปิ๋มอยู่โรงพยาบาลก็จะเห็นเขา
ค่ะ
มันจะอยู่ทั้งเห็นทั้งสุขและก็ทุกข์ตลอดเวลา
ค่ะ ก็ก็คือถึงแม้ไม่มีงานก็โทร
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง เป็นอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีช่วงหนึ่งก็ เราก็ต่างคนต่างมีงาน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำงานกันไป แต่ถ้านี่ก็โทรคุย ถ้าว่างก็มาเจอกัน โทรหากัน ก็ไม่ เราไม่ได้บอกใครไงว่า เออ เรารักกันมา คบกันมากี่ปี พอนา มา ณ วันนี้ เอ๊ะ ทำไม ทำไมรักกันยังไงแบบไหน เราก็เลยต้องอธิบายความเป็นมาเป็นไป
ก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เรา เรา เรารู้สึกแบบนี้แล้วก็ปฏิบัติกันแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ออกไปต่อสู่สาธารณชนแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วความรักครั้งนี้คือมันมากเกินกว่าคำว่าพี่น้อง
มันรวมกันหมดเลยอะ
เกินเออ มันเกินกันอยู่แล้ว
ทั้งพี่น้อง ทั้ง ทั้งน้องที่รัก ทั้งคนที่รัก ทั้งครอบครัวที่รัก อะไรอย่างเงี้ย ทั้งครอบครัวเขา ครอบครัวเราอะค่ะ มัน มัน มันรวมกันไปหมด
คือปิ๋มก็สามารถที่จะฝากผีฝากไข้ฝากลูกกับเขาได้
คือ อืม ใช่ใช่
เขาก็สามารถที่จะฝากผีฝากไข้ฝากลูกกับเราได้เหมือนกัน ก็คือมัน มันเกินคำว่าพี่น้อง
ค่ะ
เกินคำว่ามันเหมือนครอบครัวกันไปแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ บางทีแบบเราไม่มีเวลาให้ลูก อย่างเงี้ย ก็ยังโดนเขาว่าเลย ก็คอยดูกันไงคะ แบบว่า เออ พี่ดาวอย่างงี้นะ พาลูกไปนี่มั่งนะ อันนี้อย่างงี้มั่งนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ ก็คือคอยเตือน คอยสอน คอยบอกกัน คอยดูแลกันอย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้สึกนี้คือมันเกิดขึ้นมานานแล้วหรือยัง
นานมากแล้วนะ
มัน ยี่สิบ ปีอะนะ
ยี่สิบปี คือจริงๆแล้วเนี่ยทำงานร่วมกันกับเขาตั้งแต่ชุดมีเมียแล้วไม่เอา
ค่ะ
เรามีโอกาสเป็นแดนเซอร์ เป็นคนเต้นที่ในอัลบั้มเขา ก็มีการผูกพันด้วยกันมาตลอด เกิดปัญหาประสบชีวิต ประสบปัญหาชีวิตและสุขภาพ
อืม
ก็มีแต่พี่ดาวที่รู้แล้วก็ช่วยเหลือมาโดยตลอด
ช่วงนั้นๆ ค่ะ
แล้วก็พอเขาประสบปัญหาชีวิตและสุขภาพ ก็เราก็จะเขาหันมาแล้วก็จะเห็นเราอยู่ด้วยตลอด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบเป็นอย่างนี้กันมานานมากแล้ว
อย่างมีข่าวออกมาอย่างนี้เวลาอยู่ด้วยกันเลยต้องทำรายการเนี่ยแบบอึดอัดไหมคะ
ค่ะ
ไม่นะ ไม่อึดอัด
ปกติ <chuckles>
ไม่อึดอัด เพราะว่ามัน มันเป็น เป็น เป็นอะไรที่เรียก เราทำแล้วมัน มัน มันด้วยใจ ทำจากใจอะ ทำออกมาจากใจ
ก็จะม
แสดงอีอกมาจากใจ
ก็จะมีอยู่นิดหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ที่ ที่เรา ที่เรารู้สึกน้อยใจว่า เอ่อ <chuckles> การแสดงออกระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิง อย่างเราสองคนเป็นผู้หญิง
อือฮึ
เราเจอกันเราก็กอดกันปกติอยู่แล้ว เราร่ำลากัน เออ หอมแก้มกันกอดกัน เราก็รู้สึกน้อยใจเหมือนกันว่าบางกระแสวางแบบทำไมต้องแบบทำแบบนี้ ทำไมต้องอย่างเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ ที่ให้แสดงความรักกับผู้หญิงด้วยกันน่ะ มันพูดตรงๆว่าเราโตโตกันหมดแล้ว
ใช่ค่ะมัน
แล้วก็ไม่ใช่อายุน้อยๆ แล้วก็ เอ่อ ไม่ใช่ได้แสดงทำแบบนี้กับผู้ชาย เราก็น้อยใจเหมือนกันว่า
คือใช่ค่ะ ในการที่
อืม
ที่เรามีคนที่เรารัก เราทำงานด้วยกัน แล้วก็แสดงออกจากใจด้วยความบริสุทธิ์นะคะ มัน มันก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องไปมองถึงขนาดต้องว่า เอ๊ะ เป็น เป็นสื่อที่จะต้องมาทำให้หญิงรักหญิง เดาว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่แล้วนะคะ การที่หญิงรักหญิงมันก็ดี มันทำให้โลกเราน่าอยู่ขึ้นน่ะนะ มันมีความรักทุกสิ่งทุกอย่าง
ดีกว่าเกลียดกัน
ดีกว่าเกลียดกัน แล้วก็มันทำให้หลาย ๆ อย่างมีความรักความสามัคคีกัน เดาว่ามันดี ดียิ่งกว่าที่จะต้องมานั่งเกลียดกัน ต้องอย่างงั้น ต้องอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรักของเราสองคนมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์จากใจ เป็นความรักที่มาจากครอบครัว เป็นความรักที่ผูกพันกันมานาน ยี่สิบ ปี
กับคนที่เขาบอกว่ามันทำออกมาเพื่อเรียกกระแสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ๊ย ไม่ค่ะ พวกดาวทำอย่างงี้กันมาตั้งนานแล้ว อย่างที่ดาวบอกไปว่า เรียนไปว่า
เดี๋ยวก่อน
คือรัก
เดี๋ยวก่อน
คือรักใช่ไหม เดี๋ยวๆๆๆรักแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนไอ้เรื่องเรียกกระแสเนี่ย จะบอกตามตรงเรียนด้วยความเคารพจริงๆกระแสคราวที่แล้วของปิ๋มซีโฟร์เนี่ยนะ
ค่ะ
ยังเซยังล้มยังลุกยังยืนไม่ขึ้นเลย ไม่รู้จะเรียกกระแสอะไร เมื่อยไปหมด ไม่อยาก ไม่ คือไม่ได้อยากเรียกกระแสแบบนี้ให้ ให้คนมาแบบตำหนิติเตือนแบบ แบบอย่างนั้น รู้สึกแบบเสียกำลังใจไปมากกับรอบที่แล้วอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรอบนี้ไม่จำเป็นจะต้องมาสร้างกระแสเพื่อให้คนมา มาทำให้รู้สึกแบบแย่แบบนี้ค่ะ
มันคือมันประจวบเหมาะกับว่าเพลงจะปล่อยด้วยคนเลยเออ
ใช่ค่ะใช่
ด้วย ด้วยเพลงนี้นะคะ ยังไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี เลยนะคะ ยังไม่ได้ว่าจะมาถ่าย เอ็ม วี ยังไม่ได้คิดว่าจะอะไรยังไงเลย กระแสมันมาก่อนนะคะ ดาวก็ยังไม่คิดว่า เอ๊ะ มัน มันเร็วมาก มันเป็นอะไรที่ ที่ โอ้โฮ ขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นประเด็นที่ ที่แรงเหมือนกันที่ดาวได้ข่าวมานะคะ แรงมาก เขาจับประเด็นของเราไป ไปอีกแนวนึงที่ ที่เป็นประเด็นที่ เอ่อ สร้างกระแส เป็นประเด็นที่เลสเบี้ยน เป็นอะไรคู่ อะไรอย่างเงี้ย โอเค เราห้ามเขาคิดไม่ได้นะคะ แต่เป็นขอ เอ่อ คู่รักของเรา มันเป็นคู่รักที่ผูกพันกันมา ยี่สิบ ปี เป็นคนรัก เป็นครอบครัวเดียวกัน สามารถแสดงออกจะกอดจะหอมไงกันก็ได้ ต่อหน้าสื่อหรือว่าต่อหน้าจริงๆ เราจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ไม่ ไม่ได้มีเคอะเขิน ไม่ได้มีเขินอายว่า ไม่ ไม่เอา เดี๋ยวเป็นข่าว เดี๋ยวเป็นนู่นนี่ มันกับปิ๋มน่ะ ไม่รู้ ไม่รู้สิ ไม่ ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดว่าจะต้อง เออ มันสนิท มันสนิทใจ แล้วก็มันอุ่นใจ ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยทะเลาะกันนะ มี
ทะเลาะทุกวัน
มีทะเลาะทุกวัน มีเถียงกันทุกวันเรื่องงาน ก็มี ไม่ใช่ว่าอยู่แบบจะหวานแหววหรือว่า จะต้องคุณน้องงั้นคุณพี่อย่างงี้ไม่มี อันไหนไม่ถูกนางก็ฉะเหมือนกันเหรอมีก็มีงอนเหมือนกันอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย <chuckles>
บางทีบางทีปิ๋มแพ้ ปิ๋มก็เอาจนชนะให้ได้เหมือนกัน <laughs>
เออก็มี ก็มีมันมันถึงว่าแต่แต่เราก็มันก็ทิ้งกันไม่ได้ไงเออเคยงอนเคยทิ้งกันมาหลายครั้งหลายครั้งนะเคยสุดท้ายก็มันมันเป็นความผูกพันกันมาก็เออเอาล่ะตอนนี้เธอโสดเธอโสดเราโสด ก็โอเคไปไหนยิ่งทำงานด้วยกันด้วยพอดีมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าก็ดีเนาะมีน้องรักเราเรารักน้องแล้วมันผูกพันกันมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนมันเจอกันบ่อยขึ้นกว่าเมื่อก่อนเพราะว่างานเพลงเราดึงน้องมาทำมันก็ต่างคนต่างช่วยเหลือต่างคนต่างว่า หาตังค์เลี้ยงลูกไงเราก็ช่วยน้องถ้ามีงานก็ ไปโยนโยนกันไปน้องก็โยนมาที่เราอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ต่างมีสิ่งที่รับผิดชอบ
ช่วยกันครอบครัว
ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค